วันนี้เตรียมไปดูงานนะคะ มาแวะร้านกาแฟค่ะ บรรยากาศดีค่ะ พักก่อนค่ะ เพราะว่าเวลายังไม่ได้ รอเวลานิดนึง เอ้า อันนี้ต้น แคนานะคะเนี่ย โอ้ เมืองไทยค่ะ มีอะไรให้ สามารถที่จะใช้เป็นอาหารนะคะ ไปลวกจิ้มน้ำพริกได้นะคะ อันนี้คือดอกแคนา เนี่ยค่ะ โอ้โห เยี่ยมเลย ตรงนี้เป็นในปั๊มนะคะ แถวจังหวัดนนทบุรีค่ะ จะมีร่วงอยู่เยอะแยะเลย นี่ต้นมันอยู่ตรงนี้ค่ะ อ๋อ ต้นแคนา เป็นหนึ่งในสมุนไพร สามารถใช้ เพื่อที่จะเป็นอาหารก็ได้ เป็นยาก็ได้นะคะ สมุนไพรไทย จะมีอยู่มากมาย เนี่ยค่ะ หล่นอยู่ แต่ว่าคนไทยเองเนี่ย ก็บางครั้งก็ไม่รู้ว่ามันทานได้ ก็เลยละเลยไป น่าเสียดายนะคะ โอ้ ดิฉันเก็บไป จิ้มน้ำพริกดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคุณสมบัติของแคนาเนี่ยทำอะไรได้บ้าง คิดว่าน่าที่จะเป็นประโยชน์ล่ะค่ะ ไปค่ะไปดูกัน
สรรพคุณตามตำรายาไทย รากรสหวานเย็น แก้เสมหะและลม ช่วยบำรุงโลหิต เปลือกต้นรสหวานเย็น แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ใช้กับสตรีหลังคลอด ใบรสเย็น ตำพอกแผล หรือต้มน้ำบ้วนปาก ดอกรสหวานเย็น ขับเสมหะ โลหิตและลม ขับผายลม เมล็ดรสหวานเย็น แก้อาการปวดประสาท แก้ลมชัก
Three, two, one.